สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 22 กันยายน 2566 นะครับ พบกับการดูราคาหุ้นเพื่อเก็งกำไรนะครับ เริ่มต้นที่เซตก่อนเลยนะครับ ก่อนที่จะไปดู most active volume top นะครับ top 5 ของ most active volume ว่าตัวไหนนั้นมี volume เข้ามามากสุด แล้วก็นักทุนเข้าเก็งกำไรเยอะสุดนะครับ ดูจังหวะว่าเราจะเข้าทำกำไรยังไงนะครับ ก็จาก channel ของเรานะครับที่ ท่านได้นำให้ท่านได้เห็นว่าจังหวะของการที่จะเข้าเก็งกำไรนั้นมีโอกาส เข้าอย่างไรนะครับ แล้วก็ทำกำไรอย่างไรในสถานการณ์ที่ตลาดผันผวนแบบนี้นะครับ ราคาของเซ็ตนะครับ เช้านี้ก็บวกอยู่ 3.334 จุดนะครับ คือบวกอยู่ 3.44 จุดนะครับ แล้วก็อยู่ที่ 1,517.70 จุดนะครับ ส่วน MAI ก็บวกอยู่ 2.09 จุดนะครับ อยู่ที่ 470.92 จุดนะครับ ราคาทองคำก็ไซด์เวย์บวกขึ้นมานิดหน่อยนะครับ อยู่ที่ 1,924.37 ออนซ์ต่อดอลลาร์นะครับ ค่าน้ำมันก็เขียวนะครับ ก็อยู่ที่ 37 อยู่ที่ 93.79 บาร์เรลต่อดอลลาร์สำหรับ Brent spot นะครับ แล้วก็ WTI ก็อยู่ที่ 90.25 บาร์เรลต่อดอลลาร์ ส่วนค่าเงินบาทยังคงอ่อนค่าอยู่ที่ 36.20 บาทนะครับต่อดอลลาร์นะครับ ส่วนค่าเงินเยนก็อยู่ที่ 147.94 เยนต่อดอลลาร์นะครับ สถานการณ์นั้นก็ มีทั้ง ผันผวน ราคาบวกขึ้นไป แล้วก็ราคา sideway ด้านข้างนะครับ ทีนี้เราจะไปดูนะครับ most active volume นะครับว่านักทุนให้ความสนใจในตัวใดนะครับ ให้ เข้าเก็งกำไรหรือว่าซื้อขายตัวใดมากสุด สำหรับ Top 5 Top 5 ของตัวนี้ก็ตัวแรกก็คือ TTB นะครับ TTB นั่นก็หลังจากที่ ไม่ได้เป็นตัว top ของ most active volume มาหลายเวลาก็ วันนี้ก็ขึ้นมาเป็นตัวที่ top volume ซื้อขายสูงสุดนะครับ วันนี้ most active volume อยู่ที่ 178 M นะครับ แล้วก็มี value อยู่ 332 312 M นะครับ ตอนนี้ most active volume ก็ไปที่ 186 นะครับ M นะครับ คือหน่วยก็ M ก็คือเป็นร้อยเป็นล้านนะครับ อย่างตรงนี้นะครับราคายังคงย่อตัวอยู่ 0.01 นะครับ สำหรับ TTB นะครับ ซึ่งถ้าเราไปดู Fundamental นะครับ 3 เดือนที่ผ่านมายังบวกอยู่ 6.29 แล้ว 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบลงไป 3.98 จุดนะครับ 9.8% นะครับ แล้วก็ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบไป 1.1117 นะครับ ลบไป 1.17% นะครับถือว่า sideway down ลงไปนะครับ มี PE 10.03 เท่านะครับ มี yield อยู่ 4.29 แล้วก็มี EPS 0.09 นะครับ แล้วก็มีการปันผลอยู่ที่ 0.05 นะครับ เข้าไปดูจังหวะของเขานั้น จาก ที่เรา ย้ำกันหลายๆครั้งนะครับ loop cycle ของราคานะครับ ตอนนี้เป็น loop ขาลงนะครับ เห็นได้จากอะไรครับ parabolic SAR รูปไข่ปลาอยู่ด้านบนนะครับ จุดๆๆนี่ครับ จุดๆนี่อยู่ด้านบนนะครับ มันก็จะ sideway ลงมาด้านล่าง แต่ว่า ลักษณะแท่งเทียนล่าสุดนะครับบ่งบอกว่าอาจจะตัดสินใจราคาพุ่งขึ้นนะครับ เพราะอะไรครับ เขามีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างนะครับ ลองดูก่อนนะครับว่าจะเป็นจังหวะนี้หรือเปล่านะครับ ถ้ามีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างบ่งบอกว่าราคาในวันถัดไปพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้วันศุกร์วันนี้วันศุกร์นะครับพรุ่งนี้วันจันทร์นะครับ อาทิตย์หน้านะครับ ราคาจะเปิดราคาเหนือขึ้นไปก็อาจจะไปชน parabolic SAR ให้ parabolic SAR มาอยู่ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ ก็อาจจะเปลี่ยนแนวโน้มนะครับ ในวันอาทิตย์หน้าคือวันจันทร์หน้านะครับ โอกาสของ TTB ก็อาจจะกลับมานะครับ ซึ่งนะครับ แนวโน้มของ TTB ยังเป็นจังหวะ sideway up นะครับเป็นจังหวะขาขึ้น หรือว่ายังคงเก็งกำไรได้นะครับ ถ้าเกิดท่านใดที่ ยังไม่ได้เก็งกำไรก็ตัดสินใจเข้าเก็งกำไรนะครับ ส่วนท่านที่เข้าเก็งกำไรไว้แล้วก็อาจจะเข้าถัวเฉลี่ยเพื่อทำให้ราคานั้น ทำกำไรกลับมาเด้งได้อีกนะครับ จังหวะนี้นะครับเห็นว่า MACD Sideways ด้านข้างนะครับ RSI Sideways ด้านข้างเช่นเดียวกัน volume เข้านะครับ volume ซื้อนะครับ เป็น volume สีเขียวนะครับ เข้ามาทั้งสิ้น 189.24 M นะครับ ส่วนนักทุนต่างประเทศยังคงเทขายออกนะครับ แต่ก็อาจจะซื้อในวันนี้นะครับ แต่ว่าอย่าลืมว่าวันนี้เป็นวันศุกร์นะครับ นักลงทุนส่วนใหญ่จะขายเพื่อถือเงินสด แล้วก็ไปวางแผน หลังจากดูราคาหุ้นในวันจันทร์นะครับ ก็ อาจจะเป็นเช่นนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะนี้ ราคาก็เลยดูเหมือนว่าจะเสมอตัวนะครับ อยู่ที่ 1.70 บาทนะครับ ราคาไม่บวกไม่ลบนะครับ มี volume เข้ามาเยอะแยะเลยนะครับ ก็อาจจะช่วงบ่ายนี้ก็อาจจะมีราคาแตกต่างกันไปนะครับ ก็อยู่ที่ volume นะครับ วันนี้ก็ volume เข้ามาเป็นตัวอันดับแรกๆของ most active volume ตัวที่1นะครับ ถัดมานะครับ SIRI ยังคงเป็นตัวที่2นะครับ เมื่อวานนั้นเป็นตัวแรกนะครับ SIRI ยังคงลบได้อีกนะครับ ลบอยู่ 0.03 นะครับ ก็ อย่างที่เคยกล่าวให้ท่าน ได้ฟังแล้วก็ พิจารณาดูนะครับถึง การมีนอมินีนะครับ การ จัดซื้อ ที่ดินภายใน 1 วันหรือ 12 วัน จัดซื้อจ่าย ภายในคือ หลีกเลี่ยงภาษีนะครับ เขามีชั้นเชิง เพราะว่าบริษัทใหญ่นะครับ ก็ทำให้ประเทศชาติหายไปแต่ว่าหลักฐานนั้นก็ยื่นไปเรียบร้อยแล้ว คุณชูวิทย์ยื่นให้รองโจ๊กแล้วรองโจ๊กก็เงียบหายไป เพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่ อย่างที่เรียนให้ท่านทราบก็คือ มันจะต้องมีความเกรงใจกัน แต่ว่า เราก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ดูลู่ทางของเราไปเรื่อยๆถ้าเราเป็นนักลงทุนเราก็ต้องทำแต่การลงทุน เราก็ดูว่า ในการที่ เป็นแบบนี้ ก็ไม่ควรจะลงทุนนะครับ เราไม่ได้บูลลี่เขานะครับ แต่ว่าเราดูลักษณะแล้วราคามันจะย่อลงมาเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราเข้าไปดูแล้วก็ดูจากพื้นฐาน 3 เดือนที่ผ่านมาตั้งแต่คุณชูวิทย์เข้าออกมาย้ำ แล้วก็มาแฉนะครับ ก็แน่นอนว่า ก็ ต้องระมัดระวังในการลงทุนนะครับ ก็ไม่ได้เป็นเจ้าเดียวแต่ว่าเขาแฉเจ้าเดียวให้เห็นความ ผิดเพี้ยนไป ในการ วางแผนทำกำไรจากภาษีนะครับ 3 เดือนที่ผ่านมาลบอยู่ 3.24% 1 เดือนที่ผ่านมาลบอยู่ 12% และ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบลงไป 5.29% PE ก็น้อยลงไปเรื่อยๆนะครับอยู่ที่ 4.76 เท่านะครับมี yield อยู่ 7.71 นะครับ แล้วก็มี EPS อยู่ 0.19 นะครับแล้วก็มี DPS อยู่ 0.10 ตัวนี้ก็ต้องรอให้ตลาด ลืมไปซะก่อนนะครับว่าเคยเป็น คือการบริหารงาน มีเป็นนอมินีนะครับแล้วก็ ไม่ซื่อตรงต่อลูกค้านะครับ ก็ แต่ว่าเราก็ลอง เราลองรอจังหวะของเขาเพราะว่าโอกาสเขาก็อาจจะกลับมาก็ได้นะครับ ก็รอจังหวะที่ ซื้อในจังหวะที่ทุกอื่นทุกคนกลัวนะครับ จังหวะของสิริก็ยังคงมีโอกาสที่จะเด้งขึ้นมา แล้วล่าสุดก็น่าจะเด้งขึ้นในวัน จันทร์นี้นะครับเพราะว่า สัญญาณเขาเป็นสัญญาณ วันจันทร์นี้ก็อาจจะเป็น เปิดมาอาจจะเป็นสีเขียว แล้วก็เป็นสัญญาณ turnaround นะครับราคาก็จะดีดกลับขึ้นไปนะครับ คือตอนนี้เขาลงมาต่ำสุดเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ แท่งเทียนที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างก็บอกว่าราคาจะมีโอกาสเปิดแท่งเทียนเป็นสีเขียวในวันถัดไป ราคาก็จะค่อยๆ rebound ดีดขึ้นไป ถ้าสามารถแข็งแกร่งพอก็จะสามารถทะลุเส้น2และวัน sideway ขึ้นไปที่ 2 บาทได้นะครับ ก็อยู่ที่ ทิศทางของผู้นำนะครับ ว่าจะสามารถดึงดูด นักลงทุนได้ เข้ามาในประเทศได้สร้างความเชื่อมั่นให้กับ เซ็ตได้อย่างไรนะครับ ก็ถ้าดูจากตรงนี้ก็จะเห็นว่าถ้า MACD ชี้ขึ้นไปที่ zero ก็จะเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็ RSI ก็ sideway up ขึ้นไปจะเป็นประโยชน์นะครับ แต่ตอนนี้ยังคงย่อตัวนักลงทุนก็ถ้ายังไม่มั่นใจก็ จับตาดูอย่างเดียวนะครับ เราก็ต้องรอจังหวะที่เขาจะสวิงขึ้นไปนะครับ มีโอกาสนะครับ ของสิริตรงนี้คือวันเลือกตั้งนะครับวันที่ 14 แล้วก็ย่อลงมาพอย่อลงมาเสร็จก็เด้งขึ้นไป แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันที่รู้สึกว่าได้ข่าวดีคือเป็นวันที่ นายกรัฐมนตรี แล้วต่อก็ราคาก็ย่อลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็มาตกที่ตรงนี้ ก็อยู่ที่อเมริกาแล้วก็โอกาสที่จะ ดึงดูดให้ประเทศชาติ ร่ำรวยต่อไปก็ราคาก็จะค่อยๆสร้างความเชื่อมั่นได้ราคาก็จะดีดกลับขึ้นไปแต่ว่า สิริก็ ยังคงจะต้องลุ้นกันต่อไปนะครับเราก็เอาใจช่วยให้สิรินั้น กลับมาแล้วก็มีโอกาสราคาดีดกลับขึ้นไปได้ อย่างงดงามนะครับ ก็เอาใจช่วยสิรินะครับ คือเรารู้ทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่า เราก็เป็นนักลงทุน คืออย่างน้อยต้องหาจังหวะทำกำไรนะครับ เรารู้ว่าเขามีเป็นอย่างไรเส้นลูกหนังบางเป็นอย่างไรแต่ว่า ถ้าเป็นจังหวะทำกำไรเราต้องทำกำไรนะครับ ตัวนี้นะครับชิโนนี่ก็ มีวอลลุ่มเข้ามานะครับเยอะเพราะว่าเป็นตัวที่ ราคาวันนี้ก็เริ่มราคาทรงๆตัวแล้วนะครับหลังจากที่ sideway มา2 วัน 2 วันหลังจากที่ IPO มาได้สักระยะหนึ่งนะครับ3 เดือน 1 เดือน 1 อาทิตย์ก็บวกอยู่ 7% นะครับ PE ก็เริ่มมีแล้วนะครับหลังจากที่หลายวันถัดมาราคา PE ก็มีนะครับ แล้วก็มี P ทับ BV ก็อยู่ที่ 2.40 ก็ถือว่า ราคาต่อหุ้นก็รู้สึกว่าจะแพงขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ มี EPS กำไรสุทธิต่อหุ้นอยู่ที่ 0.06 สตางค์นะครับ มี PE อยู่ที่ 10.25 ก็ถ้าเกิดเข้าไปดูก็ โอกาสที่จะเก็งกำไรนั้นก็ คือต้องมีความชำนาญสูงนะครับเพราะอะไรครับ เพราะว่า เขาเพิ่ง 3 วันนะครับหมายความว่า เขาเพิ่ง ผ่าน IPO มาได้ 3 วันนะครับเพราะฉะนั้นราคาก็ ยังไม่แน่ไม่นอนนะครับแต่ว่าดูแนวโน้มแล้ว เขาจะขายทำกำไรนะครับกำไรที่สูงสุดก็ต้องขายทำกำไรเพราะว่า จะเห็นว่า วอลลุ่มส่วนใหญ่ล่าสุดนั้นขายทำกำไรนะครับ ก็ทางทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับ สำหรับตัวซิโนนะครับ ถัดมาบ้านปูนะครับบ้านปูนี้ก็แข็งแกร่งนะครับ ราคาเริ่ม ทะยาน อาจจะมีโอกาสดีดกลับขึ้นมานะครับ พอเห็นว่า 3 เดือนที่ผ่านมาราคาก็ลบไป 13% 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 12% และ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบไป 2.53% PE อยู่ที่ 2.94 เท่าเล็กมากนิดเดียวนะครับ มี yield อยู่ 14.51 นะครับเยอะมากๆเลยแล้วก็มี EPS อยู่ที่ 0.54 กำไรสุทธิต่อหุ้น แล้วก็เคยมีปันผลอยู่ที่ 0.25 สตางค์นะครับ หรือ 1 สลึงนะครับ วันนี้ก็บวกขึ้นไป 0.05 สตางค์อยู่ที่ 7.7 บาทนะครับ เราจะไปดูกันนะครับว่าเป็นจังหวะ return around หรือ rebound ขึ้นมานะครับ ก็ เป็นจังหวะค่อยๆ turn around ขึ้นไปนะครับสังเกตได้จาก MACD นะครับ MACD ค่อยๆ sideway กลับขึ้นไป RSI ค่อยๆ sideway ขึ้นไป แล้วก็ราคา กำลังจะพลิกกลับนะครับรอแค่ว่า สามารถพุ่งขึ้นไปเป็น แท่งเทียนที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่าง ราคาก็จะ ในวันถัดไปหรือวันจันทร์หน้าก็ราคาก็จะ โผล่มาให้เห็นว่า เริ่ม turnaround ราคาขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ถือว่าเป็นราคาต่ำสุดอยู่ที่ 0.70 นะครับถ้าเกิดท่านต้องการที่จะเข้าเก็งกำไรก็ พิจารณาเข้านะครับเพราะว่า แนวโน้มแบบนี้คือทิศทางของการค่อยๆ turnaround ราคานะครับราคาจะค่อยๆ sideway กลับขึ้นไปด้านบนนะครับ ถ้าท่านไม่เชื่อก็ต้องรอดูต่อไปว่าเป็นจริงอย่างที่เราได้เรียนและทราบหรือเปล่าแล้วเรารู้ได้ยังไงก็รู้ได้จากทิศทางการเคลื่อนที่ของ life cycle ของราคาครับ วงจรชีวิตของราคาครับ ก็เมื่อสูงสุดเสร็จมันก็ลงมาต่ำสุดเมื่อต่ำสุดเสร็จมันก็ต้องค่อยๆ sideway กลับขึ้นไปที่สูงสุด มันก็เป็นเรื่องปกติของมันนะครับมันจะ sideway ขึ้นลงแบบนี้นะครับ แล้วก็ทีนี้ถ้าเกิดมันจะเปลี่ยนทิศทางขึ้นไปที่18 บาท 19 บาทมันจะต้อง sideway ออกด้านข้างซึ่งก็ใช้เวลาอีกประมาณสัก 2-3 เดือนนะครับแต่นี้คือเราเล่าว่าตั้งแต่ตอนนี้ถ้าเราเข้าตรงนี้คือเก็งกำไรตั้งแต่เริ่มต้นของการ turnaround ราคาหรือ rebound ราคานะครับ ก็เรียนให้ท่านนักลงทุนได้ลองพิจารณาดูนะครับ อันนี้คือบ้านปูนะครับ กำลังจะกลับขึ้นมานะครับแต่ว่าในระหว่างนี้ เซ็ตต้องบวกขึ้นไปด้วยนะครับ เราจะดูเซตว่ามันบวกขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวนะครับ เราต้องดูเซตก่อนนะครับว่า มันจะบวกขึ้นไปตามด้วยได้หรือเปล่านะครับ ถ้าบ้านปูจะกลับไปที่ 18-19 บาท ราคาต้องไปที่ 1,700 1,800 นะครับ บ้านปูนะครับ เดี๋ยวดูให้เลยนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้สัญญาณของเซตบอกว่า turnaround เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือสัญญาณการ rebound กลับตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ3แท่งเทียนนี้บอกว่าสัญญาณ rebound แล้วนะครับ เพราะว่าแท่งเทียนล่าสุดเป็นแท่งเทียนเขียวนะครับ แล้วก็มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่าง แสดงว่าวันถัดไปก็อาจจะ ยกย่อตัว ยกตัวต่อไปนะครับ ราคาก็จะปิดสูงขึ้นไปกว่าเดิมนะครับ เห็นได้จากอะไรครับ MACD เริ่มชี้วกกลับขึ้นไป RSI ชี้ขึ้นนะครับ แล้วก็ volume เข้าเล็กน้อยนะครับ แม้ว่า volume จะไม่เข้าก็ตามนะครับ แต่ว่าหลักการ ราคาเริ่มดีดกลับขึ้นไปนะครับ ก็เดิมทีก็เข้าใจว่าเขาจะลงมาที่ 1,490 แต่ว่าเมื่อเขาไม่ลงมานะครับ เขาก็ดีดกลับขึ้นไป แล้วก็เป็นสัญญาณการ turnaround rebound ราคากลับขึ้นไป ทีนี้จะไปที่ราคา สูงสุดของกรอบ Linear Regression ก็คือ 1,577 สำหรับ เซตนะครับ เพราะนั้น ดูตรงนี้ก็จะเห็นว่าเซตนั้นจะต้อง sideway กลับขึ้นไปในที่สุดนะครับ ก็เป็นแนวโน้ม คือเซตจะต้องนำหุ้นทุกตัวขึ้นไปนะครับ พาหุ้นทุกตัวขึ้นไปนะครับ หรือหุ้นทุกตัวต้องบวกพากันตัว SET sideway ขึ้นไปนะครับ อันนี้บ้านปูก็มีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปแล้วนะครับ สัก 70-80% นะครับ ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปใน week ถัดไปว่า จะกลับไปบวกที่ 8 บาทได้หรือเปล่านะครับ ก็ลุ้นกันต่อไปนะครับ เอาใจช่วยทุกท่านนะครับ ถัดมา WHA ตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับ ก็มี volume นะครับ เข้ามาอยู่ที่ 66.54 M นะครับ แล้วก็มี value 358.60 M นะครับ ซึ่งนะครับมีวันนี้ก็บวกขึ้นไป 0.10 บาทนะครับ อยู่ที่ 5.40 บาทนะครับ ดู 3 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 20% 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 3.81% และ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป 4.81 ดูเหมือนว่า sideway ขึ้นมาโดยตลอดนะครับ PE ก็อยู่ที่ 17.65 เท่านะครับ มี yield อยู่ 3.15 มี EPS น้อยหน่อยนะครับ อยู่ที่ 0.90 นะครับ 0.09 นะครับ ขออภัยนะครับ 0.09 นะครับ แล้วก็มีการปันผลที่ 0.10 นะครับ ก็ BYD ก็ตั้งโรงงานอะไรพวกนี้นะครับ ก็กำลังผลิตนะครับ จะ สตาร์ทอัพก็ในเร็วๆนี้ นะครับในเดือนที่จะถึงเดือนตุลานี้นะครับ ก็ หลังจากที่สตาร์ทอัพก็น่าจะผลิตรถยนต์ได้ทันทีนะครับ ก็ถือว่าไตรมาสที่ 4 ของช่วงจังหวะนี้ก็อาจจะทำกำไรขึ้นมานะครับสำหรับ WHA เราก็รอลุ้นกันต่อไปนะครับเพราะจังหวะเขาบอกว่าเขาจะ sideway ขึ้นไปที่จุดสูงสุดนะครับก็คือ5บาท5บาท70นะครับ หรือ 6 บาทนะครับมีโอกาสที่ sideway ขึ้นไปนะครับ ดูจากตรงนี้ก็จะเห็นว่าราคาจะค่อยๆพุ่งขึ้นไปเพราะว่า MACD ยังคงชี้ขึ้น RSI ยังคงชี้ขึ้น แม้ว่ายังไม่ห่างจาก overbought เท่าไหร่นะครับ volume ก็ดูเหมือนจะเข้านะครับอยู่ที่ 67.46 นะครับ ก็เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปแล้วก็ parabolic SAR ไข่ปลาก็รอรับอยู่ด้านล่างแสดงว่า ตัว WHA ยังคงเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปเพราะนั้นท่านจะลงทุนต่อไปก็ต้องกัดฟันทนถือให้ได้กำไรขึ้นไปที่5บาท70หรือ5บาท80หรือ6บาท ถัดไปในอนาคตถ้าดู time frame week ราคาเขาก็จะบอกว่าโอกาสที่จะ sideway ขึ้นไปนั้นยังคงมีโอกาสแล้วก็ยังเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับสำหรับ time frame week นะครับ ก็ราคาก็จะค่อยๆขยาย sideway up ขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับเพราะว่าตอนนี้ต่ำที่สุดของการ คือขึ้นสูงสุดของเขาแล้วนะครับจังหวะถัดไปก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับสำหรับ WHA ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ ทำสถิติหรือทำแนวโน้มว่าเป็นขาขึ้นอย่างทะลุขึ้นไปได้ต่อเนื่องนะครับสำหรับ WHA นะครับ ท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับท่านนักลงทุนนะครับ ก็ ตอนนี้ก็คือเป็นจังหวะขาขึ้นเป็นแนวโน้มขาขึ้น ไม่ว่าจะเป็นทั้ง set ไม่ว่าจะเป็นทั้ง 5 ตัวที่เรานำเรียนให้ท่านได้รับทราบกันก็มีโอกาสที่ทำกำไรแต่ว่าท่านก็ต้องพิจารณาดูดีๆนะครับด้วยความห่วงใยนะครับยังไงก็ขอเป็นกำลังใจทุกท่านอย่าลืมกดแชร์กดถูกใจกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันนะครับแล้วก็กราบขอบพระคุณสำหรับท่านนักลงทุนที่กรุณาสมัครสมาชิกรายเดือนเข้ามาโดเนทเข้ามาให้ทาง Channel กราบขอบคุณอย่างสูงไว้พบกันในคลิปเด็ดๆถัดไปสวัสดีครับ
Stock Bangkok Channel ไม่แนะนำให้ท่านเชื่อหรือเชิญชวนให้เชื่อ และลงทุนกรุณาใช้สติสมาธิในการรับชมขอบพระคุณมากครับ
Give it to me like.